ข้าวไปสามสิบบาทแต่แม่ค้าคิดแค่แม่ค้าคิดสี่สิบแสดงว่าแม่ค้าเป็นผู้หญิงที่คิดบวกหรือคิดลบไม่ใช่ละไม่ใช่ละ
ข้าวไปสามสิบบาท แม่ค้า คิดบวกคิดบวกอ้าว
ไม่ใช่ ถ้าเราไปตรวจไวรัสตับอักเสบบีแต่หมอ
นี่
อ๋อไอปริศนา
บอกว่าเรามีเลือดบวกแสดงว่าเรามีเชื้ออะไรเอดเอดเอ้า
เลือดบวกมันไม่ใช่ถ้าในบ้านมีเด็กสี่คน หนึ่งหนึ่งทีวีสองเล่นเกมสาม
อ่านหนังสืออีกคนที่เหลือทำ
เรา คนนึง เอ้า
ทำไมอ่ะ
อะไร ถ้าในบ้านมีเด็กสี่คนคนหนึ่งดูทีวีคนหนึ่งเล่นหมากรุกคนหนึ่งอ่านหนังสืออีกคนที่เหลือทำอะไรอยู่ เอ้า เอ้า
นั่งสมาธิมั้งเอาไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่แล้วอาจจะผิดทุกข้อ
แล้วถ้าเวลาผ่านไปถ้าเด็กคนหนึ่งกวาดบ้านอีกคนหนึ่งซักผ้าอีกคนหนึ่งล้างจานคนหนึ่งนอนหลับอีกคนจะทำอะไร
ไม่มีตัวตน
อ่า
มันเกินสี่คนละ อืมชาลีทำไมวะ
ฟาแลบ
แป๊บแป๊บใส่หมกเก็บแล้วมาได้กุ๊บกับ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เล่นใหม่เล่นใหม่
over
ต้องเดี๋ยวเล่นเสร็จแล้วทำการบ้านแล้ว มา
ในหนึ่งวันเราเคารพธงชาติกี่ครั้งสอง
อืม
เคารพธงชาติสองครั้งห่างกันกี่ชั่วโมงหก
เฮ้ย
เอ้ยเอ้ย
สิบสอง
แปด
เดี๋ยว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 แปดโมงแปดเก้า
เอ้ยไม่ใช่ดิ
แปดแปด
แปด
แปดเก้า
เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสี่สิบห้าสิบหก
สองหนึ่งสองสามสี่ห้าหกสิบ
แปด
แปดแปด
เฮ้ย
เอ้า
เอ้ย
สิบไม่เหรอ
สาวสาวสาวยังมียังมียังเป็นนางสาวอยู่กี่คน
อะไรนะ ไม่รู้
ไม่รู้อ่ะ
เอาไอ้เบน
ฮะ
ถูกไงเมสซี่เจเป็นลูกครึ่งไทยกับอะไรก็ลูกครึ่งไทยกับไทยนี่แหละ
เมสซี่เจเป็นลูกครึ่งไทยกับอะไร
ใช่นะ
ผิดทุกข้อ ก็พี่เจไง
เมสซี่เจตัวจริงเป็นนักฟุตบอลประเทศอะไรประเทศอะไรวะ
ประเทศไทยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสเปนเอ้ยบราซิลหรือสเปนวะพี่บราซิลบราซิล เอาอาเจนหรือเปล่าวะ Oh my god
เมสซี่ตัวจริง
เมสซี่สเปนบอก
เขา อะไรเนี่ย
เมสซี่อยู่อาเจนไม่ใช่หรอเฮ้ยหรืออยู่สเปนวะ
แข่งอยู่ประเทศอะไร ไม่
โอ้ยเบน ถ้าคุณอยู่นนทบุรีคุณจะต้องใช้น้ำจากการประปานครหลวงหรือส่วนภูมิภาค
ไม่รู้
นครหลวงนครหลวงนครหลวงตอบไหน
กด เออ
ถ้าคุณอยู่ปทุมธานีคุณต้องใช้น้ำจากประปานครหลวงส่วนภูมิภาค
รู้ได้ไง
ถ้าถ้าคุณอยู่สมุทรปราการต้องใช้โทรศัพท์จาก
องค์กรโทรศัพท์นครหลวงหรือส่วนภูมิภาค
เอ้ยมันอะไรวะเดี๋ยวก่อน สมุทรปราการแถวบ้านเลยเนี่ย
ใช้โทรศัพท์นะ
โทรศัพท์
อืมไม่ใช่อีบอกไม่ใช่ผิดทุกข้อ นมไทยเดนมาร์กนมจากประเทศอะไรก็นมไทยไงนมไทยเดนมาร์กสัญลักษณ์เป็นตัววัว
ไทย
วัว
สีอะไรสี
ขาวดำบอก
สีแดงวะ
สีขาว
ขาวเออไม่ใช่
อืมค่ะ
วัวสี
จริงอ่ะวัวสีแดงสองตัวเป็นอะไรกันแม่ลูกแม่ลูก ไหนนั่นนะวัวกำลังนั่นหรือแม่วัวกำลังให้ยาผิดผิดหมดเลย อ้าวมันกินนมอยู่หรือเปล่า
ผิดจริง A เป็นน้องชายพ่อส่วน B เป็นหลานสาวของพ่อ ถ้าเจอกันใครจะต้องไหว้ใคร A เป็นน้องชายพ่อส่วน B เป็นหลานสาว
ร้าน เปล่า
B B B ต้องไหว้ A
บี วายเอ
ถ้าแดงเป็นหลานของแม่ส่วนดำเป็นลูกลูกตุ้ย เอาเล่นปะ
อยากไปอีกเลย
เล่นกับพ่อชายไหม หนวดมาเล่นมั้งดิ เอาไม่เล่นเหรอ จะซ้อมกันบ้าน
ดมดอกไม้นะ
อืม
ซ้อมยัง
ยังเลยเล่นไปก่อนเลย
เพิ่งต่อยเหมือนหยิกใช่ปะ เพิ่งต่อยเหมือนโดนหยิกใช่ปะ สนใจเขาหน่อย
ไม่เหมือนหรอก
อะไร ไม่กับเบนเนี่ย
เพิ่งต่อย
นี่ยังไม่รู้เลยว่าเพิ่งต่อย มันไม่เจ็บหรอก
เพิ่งต่อยแบบ
มันไม่รู้สึกเลยด้วยซ้ำเคยโดนเพิ่งต่อย
โอ๊ยเจ็บ
ก็นี่ไงเพิ่งต่อย
โอ๊ย
เจ็บไหม
เพิ่งต่อย
อ่า
อันนี้ดีด
ก็มันก็เหมือนเพิ่งต่อยอ่ะ
โอ๊ยเจ็บมากพี่
อุ้ย เจ็บไหมจำจำความรู้สึกเมื่อกี้ไว้นะ
เจ็บ
ซ้อมก่อน